อันนี้ไก่ที่เราได้มาใหม่นะคะ ทุกคนชื่อตะเภาทอง สายพันธุ์จากแม่โจ้นะคะ เอ้ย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 โชว์ นี่ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ปูนะคะ ในช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลนะคะ วันนี้เป็นวันแรกหลังจากเราเก็บข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาดูนานิดนึงนะคะ มาจริงๆวันนี้เราจะมาตกปลาไปทานกันนะคะ แล้วก็มารดน้ำต้นไม้ด้วยค่ะ วันนี้วันเสาร์ แล้ว ต้นไม้ก็คือเรา รดได้แต่ตอนแดดออกนะคะ แดดออกเยอะๆเนี่ยค่ะทุกคนต้นไม้ของแม่ปูนะคะ อันนี้ต้นกล้วยน่าจะกล้วยไข่ นะคะ ก็ เราใช้โซลาร์เซลล์ในการรดนะคะ แล้วก็เป็น สูบน้ำขึ้นมาจากสระน้ำนะคะ แล้วก็ใช้ พลังงานแสงอาทิตย์เนาะ ฉะนั้นเราต้องรดตอนที่แดดเปรี้ยงๆนี่ค่ะทุกคนไม่งั้นก็ จะรดไม่ได้ เพราะว่าจะ ไม่มี แดดนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่ปูพาไปเดินดูรอบๆนาหลังจากที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะคะ ไปกันค่ะ ต้นนี้นะคะก็คือฝรั่งกิมจูนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรารดน้ำให้ดินอ่อนก่อนแล้ววันหลังเราค่อยมาใส่ปุ๋ยนะคะ มีต้นกล้วยหลายสายพันธุ์นะคะ ทั้งกล้วยไข่กล้วยหอม กล้วยน้ำว้า มะพร้าวน้ำหอม ส่วน ฝรั่งต้นนู้นนะคะ เป็นฝรั่ง อะไรเหมือนฝรั่งขี้นก แต่ไม่ เล็กเหมือนขี้นกใหญ่ๆ แต่ข้างในเนื้อสีแดง เดี๋ยวแม่ปูหาชื่อแล้วก็แปะไว้ให้ดูนะคะ ว่ามันคือ ฝรั่งอะไรนะคะทุกคน ส่วนน้อยๆของแม่ปูเนาะ ก็ ปีนี้เรา ไม่ผิดหวังเลยนะ ขุดสระใหม่ แล้วก็ได้เก็บกักน้ำได้เยอะเลยค่ะทุกคน น่าจะหน้าแล้งนี้น่าจะมีน้ำรดต้นไม้ จนโต หอบค่ะทุกคน ดึงสายยางนะ มาจากตรงนู้นค่ะ ไกลเหมือนกัน ตรงนี้ใกล้ๆน้ำเราก็รดน้ำต้นไม้ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าไม้ที่เราเป็นไม้ยืนต้นที่เราปลูกมีพวก ยางนา ต้น ต้นตะเคียน หลายๆต้นนะคะ เราปลูกริมนาทางนู้นไกลๆนะคะ ตรงนั้นแหละเราคงต้อง ตักน้ำไปรดเองนะคะ หรือจะปล่อยให้เขา รอดเอง ก็ ต้องดูนะคะว่ามีแรงพอไหมนะคะ หรือถ้าปล่อยให้เขารอดเอง ก็ คงต้องใช้วิธีแบบ เอา หากล้ามาปลูกในปีถัดๆไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะ หอบค่ะทุกคน อันนี้เราเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อย เหลือฟางข้าวนะคะ ปล่อยให้ฟางข้าวแห้งสักหน่อยก็ คงจะจ้างรถเขามาอัดฟางไว้ให้วัวกินนะคะ ปลา เราตกปลาไปทานเป็นอาหารเย็นวันนี้ ปลาดุกของเรา
ปลาดุกห้องแอร์
<laughs> ทำไมว่าปลาดุกห้องแอร์
ก็มันขาว
อ๋อปลาดุกขาว
ปลาดุกเผือก
<laughs> มันขาวเพราะว่าน้ำมันขุ่นเกี่ยวไหม เราจับปลาแบบเหมือน ให้อาหารแล้วใส่กระชอนตักแบบนี้ไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าน้ำมันลึกมาก ก็เลยต้องใช้อาศัยแบบ ตกเบ็ดเอานะ นี่นะคะทุกคนในระหว่างที่รอปลาติดเบ็ดนะคะ คุณชายก็มา พรวนดินต้นไม้ เดี๋ยวค่อยเอาปุ๋ยมาใส่นะทุกคน คลิปนี้แม่ปูลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ถ้าชอบคลิปฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมัยแฮปปี้ชาแนลด้วยนะคะ